สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศครับ มารอเบิงเฮ็ด ก็เลยถ่ายคลิป มาจอบ มาจอบ มาจอบไก่ป่าครับเพื่อนๆ นี่อยู่บนต้นไม้เพิ่นเด้ ปุ่น ถ้ามันมานะมันต้องเห็นครับ ดักอันนี้ไว้ครับ สีบ้ามาเบิงว่ามันสิมาบ่ แต่บ่ได้ยินเสียงครับพี่น้อง อุ๊ยอุ๊ย เบิ่งครับ เขาต้องขึ้นต้นไม้เด้ครับ จอบมันครับแล้วมันที่มาข้างล่างครับเพื่อนๆไก่ป่าครับผมต่อไว้ครับ ถ้าได้ก็ได้ต้มแล้วครับแรงนี้ครับ ต้มยำไก่ป่าครับเพื่อนๆแต่เสียงเงียบปิด คือสิบ่ได้แหบดอก เดี๋ยวต้องทำเสียงเรียกมันครับ โอ้ยมันบ่ตอบครับ แสดงว่า มันหูโตแล้ว อืม บืด